ทุกวงสนทนาจะมีคนแบบนี้ซ่อนอยู่เสมอ คนที่ชอบพูดเหมือนรู้ดีไปหมด เห็นปัญหาคนอื่นชัดเจน แต่ตาบอดกับปัญหาของตัวเอง ถ้ามีใครล้ม เขาคือคนแรกที่บอกว่า ก็ว่าแล้วไม่น่ารอด แต่พอชีวิตตัวเองพัง กลับไม่มีคำไหนที่ฟังตัวเองออกเลย เรื่องของยุรีอาจไม่ใช่เรื่องของเธอ แต่ก็อาจใกล้กว่าที่คิด
ตอนที่ 1 ความทุกข์ในปัจจุบัน
พิชิต แกยังจำยุรีได้ไหม สาวหน้า fierce พูดทีเหมือนจะมีสาระทุกคำ แต่ชีวิตจริง พังยิ่งกว่าลิฟต์ขาดสายสลิง
อ๋อ คนที่ชอบพูดว่า ถ้าฉันเป็นเธอนะ จะไม่ทำแบบนั้น แต่แฟนสามคนล่าสุดหนีไปหมดใช่ไหม
ใช่เลย ตอนนี้นั่งขายของอยู่ในตลาดเหมือนเดิม แต่สภาพนี่สิ โทรมจนแม่ค้าข้างๆ คิดว่าเป็นคนเก็บของเก่า แถมยังมีเรื่องกับแม่แทบทุกวัน
ทะเลาะเรื่องอะไรอีกล่ะ
เรื่องเดิมๆแหละ แม่อยากให้ช่วยผ่อนบ้าน แต่ยุรีบอกว่า ชีวิตคนเราไม่ใช่จะต้องหาเงินไปทุกวัน แล้วก็ไปซื้อเซรั่มบำรุงผิวมาอีก3 ขวด
แกรู้ไหม ตอนฉันไปตลาดวันก่อน เห็นยุรีนั่งก้มหน้าน้ำตาไหลเงียบๆ ข้างตะกร้าปลาทู ไม่มีใครเข้าไปถาม ไม่มีแม้แต่คนจะมอง
ก็แน่ล่ะ เวลาใครมีปัญหา เธอคือคนที่รีบสรุปก่อนใครเลยว่า ก็เพราะเลือกทางผิด แต่พอวันนี้ชีวิตตัวเองมันพัง กลับไม่รู้เลยว่า เพราะอะไร
เราจะพาไปดูว่า ยุรีเติบโตมากับเสียงแบบไหน ทำไมเธอถึงกลายเป็นคนที่ชอบพูดแทนคนอื่น แต่ไม่เคยฟังเสียงตัวเองเลย ตอนที่ 2 ที่มาของพฤติกรรม
เราจะเข้าไปลึกกว่าเดิม ว่าเบื้องหลังคำพูดของผู้หญิงที่ดูมั่นใจคนนั้น มีบาดแผลอะไรที่ยังไม่ได้รับการเยียวยา ติดตามได้ในตอนหน้า ตอนที่ 3 บาดแผลที่ไม่มีใครเห็น
สมใจ เคยมีใครบ้างไหมที่เข้าไปถึงใจยุรีจริง
มี แต่เขาจากไปแล้ว ชื่อโบ๊ทชายหนุ่มที่ไม่หล่อแต่ใจดี เขาไม่เคยแย้งเธอ ไม่เคยบอกว่าเธอพูดมาก เขาแค่นั่งฟัง ยิ้มเงียบๆเหมือนเข้าใจ
ๆ แล้วทำไมเขาถึงไปล่ะ
เพราะวันหนึ่ง เธอด่าทอเขา เรื่องเล็กน้อยอย่างการลืมซื้อซอสมะเขือเทศ ด่าเหมือนเขาทำบ้านไฟไหม้ เธอพูดว่า ผู้ชายที่ไม่มีความรับผิดชอบ อย่ามาอยู่ในชีวิตฉัน แล้วโบ๊ทก็หายไป ไม่มีคำลา
ฟังแล้วใจหายว่ะ บางคนเข้ามาเติมเต็มความว่างในใจเรา แต่เรากลับใช้บาดแผลไปผลักเขาออก
ใช่ แล้วตั้งแต่วันนั้น ยุรีก็ยิ่งแน่นนิ่ง เหมือนเธอเริ่มสงสัยในตัวเองแต่ไม่ยอมรับ เธอเริ่มโพสต์ธรรมะ แต่ไม่เคยหยุดเหน็บคนอื่น เริ่มแชร์คติชีวิต แต่ไม่เคยมองกลับเข้าตัว
เหมือนเธอสร้างกำแพงที่สูงขึ้นทุกวัน แล้วหลอกตัวเองว่ามันคือเกราะป้องกัน
แต่ที่จริงมันคือลวดหนามที่บาดใจคนที่เข้าใกล้
เมื่อยุรีไม่ยอมฟังเสียงตัวเอง ไม่ยอมถอดหน้ากากความรู้ดี ทุกอย่างรอบตัวเธอจะเริ่มพังลงอย่างช้าๆ พร้อมหรือยังที่จะเห็นราคาของการยึดมั่นในความถูกของตัวเอง ตอนที่ 4 ผลของการไม่เปลี่ยนแปลง
พิชิต แกจำได้ไหม ปีที่แล้วยุรีถูกให้ออกจากงานแบบไม่ทันตั้งตัว
จำได้ดี เธอโพสต์ลง Facebook ว่าอยู่กับองค์กรที่ไม่เห็นค่าคนเก่ง ตอนนั้นฉันยังเผลอกดไลค์ไปเลย
แต่หลังไมค์มันไม่ใช่อย่างนั้นเลย เธอโวยวายใส่หัวหน้า ประชุมทีไรเสียงเธอดังกว่าทุกคน ชอบขัด ชอบตัดบท ทั้งที่เรื่องยังไม่จบ พอคนอื่นเสนออะไร เธอจะพูดว่ามัน work หรอคะ ทั้งที่ตัวเองไม่เคยลงมือทำอะไรเลย
แย่ตรงที่เธอไม่รู้ตัวเลยว่าทุกคำที่พูดออกไปมันทำร้ายคนอื่นยังไง
ใช่ แล้วพอไม่มีงาน เธอก็หันไปอยู่กับเพื่อนกลุ่มเดิม กลุ่มที่ชอบนั่งวิจารณ์คนอื่นหน้าร้านกาแฟ เหมือนโลกมีไว้ให้จับผิด
แล้วพ่อแม่ล่ะ เขาว่ายังไง
แม่เธอเริ่มไม่พูดด้วย เธอว่าแม่ไม่เข้าใจยุคสมัย แต่ไม่เคยมองว่าตัวเองไม่เคยเข้าใจความเงียบของแม่เลย
เหมือนเธอพังช้าๆ โดยที่คิดว่าแค่เปลี่ยนฉาก แต่จริงๆ แค่เปลี่ยนซากเดิมให้ดูใหม่ขึ้น
แล้วที่เศร้าสุดคือ เธอเริ่มพูดกับแมวที่บ้านแบบจริงจัง เหมือนพูดกับคน แต่แมวไม่ตอบก็เลยยิ่งพูดซ้ำวนอยู่แบบนั้น
เมื่อไม่มีใครทนฟังได้อีกแล้ว แม้แต่คนที่เคยรักก็ยังเลือกเดินหนี ความรู้ดีของยูรีจะพาเธอไปไกลแค่ไหน ตอนที่ 5 ความสัมพันธ์ที่พังเพราะคำพูดของตัวเอง
สมใจ แกยังจำปาล์มได้ไหม เด็กหนุ่มที่ตามติดยุรีเป็นเงา รุ่นน้องที่เธอเคยบอกว่าไม่ใช่สเปค แต่พอมีปัญหาก็ดึงเขาไว้ทุกที
จำได้สิ เด็กมันดูจริงใจนะ สายตาซื่อๆนั่นน่ะ มองยุรีเหมือนผู้หญิงเก่งที่สุดในโลก แต่สุดท้ายก็เดินหายไปเหมือนคนอื่น
เพราะวันนั้นยุรีพูดคำหนึ่งที่ไม่มีใครลืมได้ เธอบอกปาล์มว่า เธอไม่รู้หรอกฉันผ่านอะไรมาบ้าง อย่าสอนฉัน ทั้งที่ปาล์มแค่ยื่นถุงยามาให้ แล้วพูดว่าพักบ้างก็ได้นะพี่
ความหวังดีโดนตบหน้าด้วยคำว่าอย่าสอนฉัน เด็กมันร้องไห้ออกมาตรงนั้นเลยนะ แต่นางก็ยังพูดซ้ำอีกว่าร้องทำไม ผู้ชายแท้ๆนี่มันอ่อนแอหมดแล้วหรอ
สุดท้าย เธอเสียคนที่เข้าใจไปอีกคน แล้วก็กลับไปอยู่กับความรู้สึกเดิมๆ โพสต์ธรรมะหน้าฟีด แล้วกัดคนอื่นในคอมเมนต์
ฉันว่าเธอคงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธอทำให้คนรอบตัวเจ็บปวด เพราะในใจเธอ เธอคือผู้หญิงที่รู้มาก แต่ในตาคนอื่น เธอแค่เป็นคนที่พูดมากเกินไป
เมื่อไม่มีใครฟัง เสียงของเธอก็สะท้อนอยู่แค่ในห้องแคบๆ ที่เงียบจนกลายเป็นความเหงา
เมื่อทุกอย่างถล่ม แม้แต่จิตใจก็เริ่มสั่นไหว ยูรีจะเริ่มเดินไปถึงขอบเหวของความคิด แล้วอะไรจะดึงเธอไว้ได้อีก ตอนที่ 6 สุขภาพใจย่ำแย่จนเริ่มเห็นภาพซ้อน
พิชิต ฉันเริ่มไม่แน่ใจว่า ยุรียังแยกความจริงกับความคิดในหัวออกอยู่หรือเปล่า
หมายความว่ายังไง
ช่วงหลังๆ เวลาไปตลาด เธอจะนั่งคนเดียว แล้วก็พูดกับใครบางคนที่ไม่มีตัวตน บางทีหัวเราะ บางทีร้องไห้ เหมือนเขายังยืนอยู่ตรงหน้าเธอ
หรือว่าเป็นโบ๊ท
ใช่ เธอพูดเหมือนเขายังอยู่ บอกว่าเธอไม่เข้าใจฉันพอ ฉันพยายามแล้ว แต่คำพวกนั้นไม่มีใครตอบกลับ
มันเหมือนรอยแผลที่ไม่ได้รักษา กลายเป็นรอยฝังในจิตที่กัดกินเธอช้าๆ
แล้วที่แย่คือ เธอเริ่มเห็นคนรอบข้างเป็นภัย พูดว่าคนพวกนี้รังเกียจฉัน ทั้งที่ไม่มีใครพูดอะไรเลย
เธอเคยสอนคนอื่นให้ปล่อยวาง แต่เธอกลับแบกทุกความเจ็บไว้จนหลังงอ
ตอนนี้แม้แต่แมวก็ยังหลบตาเธอ
เพราะคำพูดมันไม่ใช่แค่เสียง แต่มันคืออาวุธที่เธอใช้ทำร้ายทั้งโลกรวมถึงตัวเอง
เมื่อความเงียบกลายเป็นเสียงเดียวที่อยู่ข้างเธอ ยูรีจะเริ่มรู้สึกถึงรอยร้าวในใจ และอาจเป็นครั้งแรกที่เธอมองย้อนกลับมาที่ตัวเอง ตอนที่ 7 ว้าเหวโดดเดี่ยว เริ่มคิดได้ สมใจ เงียบไปเลยนะช่วงนี้ ไม่เห็นยูรีโพสต์อะไรเลย
ใช่เธอลบ Facebook ไปแล้ว ตอนแรกฉันคิดว่าโดนแบน แต่เปล่าเลย เธอแค่ไม่อยากให้ใครเห็นตัวตนที่ไม่มีใครฟังอีกแล้ว
แล้วตอนนี้เธอเป็นยังไงบ้าง
เธอนั่งมองพัดลมหมุนไปมาอยู่ในห้องแคบๆ ไม่มีเสียงอะไรเลย แล้วเธอก็พูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันมันดีแต่พูด ไม่มีใครอยู่กับฉันเลย หรือว่าจริงๆ ฉันน่ารำคาญ
ครั้งแรกเลยมั้งที่เธอถามตัวเองแบบนี้
ใช่ ก่อนหน้านี้เธอพูดเหมือนมีคำตอบทุกเรื่อง แต่วันนี้เธอเริ่มยอมรับว่าฉันอาจไม่เข้าใจแม้แต่ใจตัวเอง
บางทีคนที่เจ็บที่สุดไม่ใช่คนที่เธอเคยด่า แต่คือเธอเอง
ใช่ แล้วพอไม่มีใครฟังเธออีก คำพูดของเธอก็เหลือแค่เสียงในใจที่เอาไว้กรีดซ้ำๆที่แผลเก่า
บางทีความโดดเดี่ยวก็ไม่ได้เกิดจากใครทิ้ง แต่มันเกิดจากการผลักคนออกไปด้วยคำพูดของตัวเอง
เธอเริ่มนั่งเงียบ ฟังลมหายใจตัวเอง เหมือนจะได้ยินบางอย่างที่ไม่เคยฟังมานานมากแล้ว
เมื่อใจเริ่มเปิด เสียงบางอย่างก็เริ่มดังขึ้น ไม่ใช่เสียงคนอื่น แต่คือเสียงของความจริง ยูรีจะพบคำสอนบางอย่างที่ไม่ต้องมีใครสอน ตอนที่ 8 พบธรรมะโดยบังเอิญ
พิชิต แกคงไม่เชื่อหรอกว่ายุรีเจอธรรมะได้ยังไง
อย่าบอกนะว่าไปวัด
เปล่าเลย เธอเดินผ่านห้องเช่าข้างๆ แล้วได้ยินเสียงพระพูดจาก YouTube ของใครก็ไม่รู้ เปิดทิ้งไว้ทั้งวัน วันนั้นมีคำหนึ่งที่ทำให้เธอยืนฟังจนจบ
คำว่าอะไร
คำว่า ผู้ที่รู้ดีมักไม่พูดมาก ผู้ที่พูดมากมักยังไม่รู้ดี
เธอนิ่งไปเลยนะ แล้วค่อยๆ ถอยกลับมานั่งที่เตียง ไม่พูดอะไรอีกครึ่งวัน เจ็บดีนะคำนี้ แต่ถ้าเจอในวันที่ใจพร้อม มันอาจเปลี่ยนชีวิตได้เลย
ใช่ คืนนั้นเธอเปิดฟังธรรมะซ้ำไปซ้ำมา ไม่รู้ฟังเข้าใจไหม แต่เธอเงียบและเงียบนานเป็นครั้งแรกในชีวิต
บางทีธรรมะไม่ต้องมาในห้องแอร์ ไม่ต้องอยู่ในบทสวด มันอาจมาในเสียงแผ่วๆข้างห้อง ในวันที่เราเงียบพอจะฟัง
เธอเริ่มจดคำบางคำลงสมุด รู้ วาง ว่าง เบา เหมือนเด็กหัดอ่านใหม่อีกครั้ง
แต่ครั้งนี้เธอไม่ได้อ่านเพื่อพูด แต่เพื่อฟังข้างในตัวเอง เมื่อใจเริ่มขยับ ร่างกายก็เริ่มเปลี่ยน ยูรีจะลองใช้ชีวิตใหม่ แบบที่ไม่ต้องรู้ทุกเรื่อง แต่ต้องเรียนรู้ใจตัวเองให้ได้ ตอนที่ 9 ฝึกลองผิดลองถูก
สมใจ ตอนนี้ยุรีเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ
ใช่ แต่ก็ยังมีหลุดหลุดบ้างแหละ ยังชอบแทรกบทสนทนาอยู่บางที แต่พอพูดจบ เธอจะเงียบแล้วพูดว่า ขอโทษนะ เมื่อกี้พี่แทรกเธอใช่ไหม
นั่นมันไม่ใช่ยุรีคนเดิมเลยนะ
เธอเริ่มหัดฟังคนอื่นจริง ๆ เวลาแม่พูด เธอไม่เถียงแล้ว แค่พยักหน้าเบาๆ แล้วช่วยล้างจานโดยไม่พูดสักคำ
แล้วเรื่องธรรมะล่ะ ยังฟังอยู่ไหม
ทุกวันเลย ตอนเช้าเธอเปิดธรรมะจาก YouTube เปิดเสียงเบาๆ แล้วนั่งสมาธิ 15 นาที ไม่ได้นั่งเพื่อให้ใครเห็น แต่นั่งเพื่อให้เธอเห็นตัวเอง
แล้วคนรอบตัวล่ะ เริ่มกลับมาอยู่ใกล้เธอบ้างไหม
เริ่มมีเพื่อนเก่าแวะมาคุย แต่เธอไม่พูดเยอะเหมือนก่อน เธอพูดน้อยลง แต่ฟังมากขึ้น แล้วก็มักจดคำพูดคนอื่นไว้ในสมุด พร้อมเขียนคำว่า วันนี้ได้เรียนรู้
นั่นแหละ คือคนที่กำลังเปลี่ยน ไม่ใช่เพราะโลกบังคับ แต่เพราะหัวใจยอม
แม้จะยังพลาดบ้าง เผลอขึ้นเสียงบ้าง แต่เธอจะถอนหายใจ แล้วพูดว่า เมื่อก่อนฉันพูดแบบนี้ตลอดเลยใช่ไหม เหนื่อยแทนคนฟังเลย
ครั้งหนึ่ง เธอเคยเอาความรู้ไปกดคนอื่น แต่วันนี้เธอเอาความเข้าใจมารับฟัง